นายกรัฐมนตรีครับขับเคลื่อนโอกาสการลงทุนไร้ขีดจำกัดในประเทศไทยครับดึงเม็ดเงินลงทุนกว่า หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านล้านบาทสูงสุดในรอบ สิบ ปีครับ โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับได้กล่าวปาฐกถาพิเศษครับในการเปิดงานเผยแพร่ยุทธศาสตร์และนโยบายส่งเสริมการลงทุนในหัวข้อ Ignite Thailand Invest in Endless Opportunity โอกาสการลงทุนไร้ขีดจำกัดในประเทศไทย โดยทางนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้มีการระบุว่า
อืม ค่ะ
รัฐบาลครับมีความมุ่งมั่นนะครับเพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนทั่วโลกให้รับรู้นะครับว่าไทยเป็นประเทศที่น่าลงทุน มีความพร้อมครับทางด้านทรัพยากรต่างๆนะครับ
ค่ะ
เช่นภาคเกษตร อาหาร บริการและการแพทย์ครับรวมไปถึงนะครับศักยภาพของบุคลากรให้นักลงทุนนะครับเขาได้เห็นว่าการลงทุนในไทยเนี่ยครับมีความมั่นคงและให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับการลงทุนครับในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานที่มีความพร้อมทั้งทางบกนะครับทางน้ำและทางอากาศครับรองรับด้านการขนส่งสินค้าการท่องเที่ยวต่างๆมากมายครับแล้วก็ประเทศไทยนะครับพร้อมที่จะเป็นศูนย์กลางด้านโลจิสติกส์กับประเทศอื่นๆทั่วโลกอีกด้วยครับหรือนโยบายการเร่งขับเคลื่อนพัฒนาโครงสร้างนะครับและบุคลากรด้านดิจิทัลนะครับก็มีการรองรับอุตสาหกรรมแห่งอนาคตเป็นที่เรียบร้อยครับโดยมีการปรับปรุงบรรยากาศการลงทุนให้ง่ายลดขั้นตอนและสร้างระบบบริการแบบเบ็ดเสร็จณจุดจุดเดียวครับ
อืม
ซึ่งล่าสุดนะครับทางบี
อืม
โอ ไอ หรือสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนเนี่ยเขาก็ได้มีการเปิดเผยครับถึงตัวเลขการส่งเสริมการลงทุนในไทยที่ปัจจุบันนะครับมากกว่าหนึ่งจุดหนึ่งสาม
ค่ะ
ล้านล้านบาทครับซึ่งตัวเลขตัวนี้นะครับเป็นตัวเลขที่สูงสุดในรอบ สิบ ปีครับโดยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับเกิดเกิดยังไงบ้างนะครับก็คือว่าเป็นผลมาจากความร่วมมือครับของทุกภาคส่วนด้านนายพิชัยชุนหวชิระครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็ได้ย้ำถึงความพร้อมของประเทศไทยครับ เพื่อขอไปครับได้ย้ำถึงความพร้อมของประเทศไทยนะครับเพื่อที่จะเป็นจุดหมายของการลงทุนระดับโลกครับเช่นที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ก็ดีครับพื้นที่ไร้ความขัดแย้งก็ดีครับแล้วก็รวมไปถึงศักยภาพของประเทศนะครับที่พร้อมขับเคลื่อนรองรับการลงทุนทุกรูปแบบจากทั่วโลกครับ
อ่ะถูกต้องเลยนะคะ เพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีศักยภาพ
อืม ใช่ครับ
ในทุกๆด้านจริงๆ ไม่ว่าเป็นสิ่งที่เห็นได้ในรูปธรรมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว
อืม ครับ อืม
รูปแบบต่างๆ ทั้งด้านการเกษตรที่พักอาหารการกิน
ใช่ครับ อืม
คือเหมาะมากๆสำหรับนายทุนใครที่กำลังมองหาทำเลดีๆ
ใช่ ครับ
ประเทศไทยถือว่าเป็นอีกหนึ่งหมุดหมาย
ใช่ ครับ
จุดหมายสำหรับการลงทุนนั่นเอง
ใช่ การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเราก็โดดเด่นประเพณีทุกทุกเดือนเลย
ถูกต้องค่ะ อืม
หลายพื้นที่มากใช่
ตลอดทั้งปี เขาเอ่อมีประกาศออกมาว่าประเทศไทยนี่คือจะไม่มี
อืม
low season แล้วนะ เพราะว่าจะเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ
อืม ใช่ครับ <chuckles>
แล้วก็ไปได้ทุกๆที่ด้วยนะ